มาต่อกันที่นักร้องนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะคะ ล่าสุดได้มีการเปิดช่อง YouTube ของตัวเองค่ะ เป็นการต่อยอดในการทำงานเพลง หลังจากที่ต้นสังกัดอย่างนาดาวบางกอกเนี่ยปิดตัวลงไปค่ะ ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงสุดฮอตบิวกิ้นพุทธิพงศ์ที่ล่าสุดก็ได้เปิดตัวช่อง YouTube อย่างเป็นทางการค่ะ โดยใช้ชื่อว่าบิวกิ้น Entertainment ซึ่งหนุ่มบิวกิ้นก็บอกว่าด้วยจังหวะชีวิตที่โตขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของงานเพลงนะคะ ที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ใส่ความเป็นตัวตนลงไป โดยจะใช้แพลตฟอร์มนี้ค่ะ อัปเดตผลงานต่างๆ ให้แฟนๆได้ชมกัน ซึ่งวางแผนการทำงานเพลงเป็น อี พี ไว้แล้วนะคะ และบิวกิ้นก็ได้มีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน รวมถึงช่วยคิดช่วยออกไอเดียเกี่ยวกับคอนเซปต์ต่างๆ เพื่อให้ผลงานเพลงใน อี พี แรกเนี่ยได้บอกเล่ามุมมองความรักที่เติบโตขึ้น มุมมองใหม่ๆ รวมถึงไลฟ์สไตล์สุดพิเศษ ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน โดยเตรียมจะปล่อยซิงเกิลแรกเร็วๆนี้ แฟนๆ สามารถติดตามได้ทาง YouTube ช่อง บิวกิ้น Entertainment ได้เลยค่ะ